สิ่งที่ล่วงมานั้นเราได้แจ้งให้ทราบนานแล้ว มันออกจากปากของเรา และเราได้เล่าให้ฟัง และทันใดนั้นเราได้ทำและมันก็เป็นไปตามนั้น พี่น้องสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงทำนะคะพระเจ้าจะบอกเราล่วงหน้า พระองค์จะทรงบอกว่าพระองค์จะทำอะไร บางครั้งพระองค์ไม่ได้บอกเราเป็นเสียงหรืออะไรที่ชัดเจน พี่น้องแต่สิ่งที่ข้าพเจ้าเรียนรู้ก็คือว่าทุกครั้งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าขอพระองค์ทรงสำแดงกับลูก ในนิมิตหรือความฝันหรือเสียงของพระองค์ก็ได้ ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ฝัน ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ยินเสียงของพระองค์ แต่พระองค์จะใช้ปากของคนบางคน พระองค์จะทรงใช้ผู้รับใช้ของพระองค์ผ่านสื่อต่างๆ ที่จะ confirm สิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่พระเจ้านั้นบอกกับเราเป็นบางส่วนนะคะแต่พระองค์จะทรง confirm ผ่าน ผู้คนหรือผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ มันทำให้เราเห็นว่าพระเจ้ามีวิธีการในการสื่อสารกับเรานะคะเพียงแต่ให้เรานั้นไว แล้วก็มีจิตวิญญาณที่ไวต่อเสียงของพระเจ้า และรู้จักเสียงของพระองค์ การที่เราจำเป็นต้องรู้จักเสียงของพระองค์ รู้จักพระลักษณะของพระเจ้า รู้จักความจริงในพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น จะปกป้องเรา ไม่ให้เรานั้นหลงทางจากถ้อยคำของพระเจ้า เพราะในยุคสุดท้ายมีสิ่งที่เทียมเท็จเกิดขึ้นมากมาย โซเชียลมีเดียต่างๆ พี่น้องสอดแทรกการบิดเบือนความจริง สอดแทรก ข้อมูลบางอย่าง เพื่อทำให้เรานั้นถูกเปลี่ยนแนวคิด แล้วก็ถูกเปลี่ยนความเชื่อหรือหันหลังให้กับพระเจ้า เพราะนี่คือสิ่งที่ปฏิปักษ์พระคริสต์จะทำนะคะ ไม่ใช่จะทำแต่กำลังทำเพราะฉะนั้นอาวุธของปฏิปักษ์พระคริสต์นะในโลกนี้ก็คือโซเชียลมีเดียระบบ AI เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าทุกอย่าง นี่คือสื่อคือเครื่องหมายคืออุปกรณ์ของมารซาตานที่ใช้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของมนุษย์ เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมความคิดระดับจิตวิญญาณ ซึ่งคนเหล่านี้ไม่รู้ตัวเลย พี่น้อง ถ้าจะให้พูดลึกๆ มันจะลึกมากแล้วก็ยาวมากด้วยนะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าพูดไว้สั้นๆว่า นี่คือสื่อแล้วก็เครื่องมือที่มารซาตานใช้ ถ้าเราจะดูผลของมันนะคะเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราอาจจะมีจิตวิญญาณในการแยกแยะ แล้วก็วินิจฉัยได้ว่าอะไรที่จริงหรือไม่จริง แต่พี่น้องเราเห็นเด็กยุคใหม่ไหมคะว่า จิตวิญญาณของเขาแย่ขนาดไหน เด็กยุคใหม่ ติดเกม ติดโซเชียลมีเดียนะคะทำให้เด็กเนี่ยก้าวร้าวมากๆนะคะก้าวร้าวไม่มีความนับถือไม่มีความสัมพันธ์กับพ่อแม่ เพราะว่าสื่อเหล่านี้ได้แย่งเด็กออกไปจากมือของพ่อแม่ผู้ปกครอง นะแล้วพี่น้องสงสัยไหมว่าทำไมเด็กๆ หรือว่าเยาวชนเนี่ยเสพติดกับสิ่งพวกนี้มาก ก็เพราะว่าสิ่งที่ปฏิปักษ์พระคริสต์ได้สอดแทรกเข้าไปในระบบเหล่านี้นะกำลังทำลายระดับสมอง ระดับของจิตวิญญาณ พี่น้องนี่คือสิ่งที่น่าอันตรายมากนะคะสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ เราจะต้องให้เวลากับลูกๆนะคะให้เวลากับลูกๆแล้วก็ไม่ให้ลูกนั้นอยู่กับโทรศัพท์มากเกินไปทุกสิ่งต้องอยู่ในการกลั่นกรองเพราะว่าเด็กเป็นเหมือนผ้าขาวที่เขาจะต้องได้รับการซึมซับในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาซึมซับในสิ่งที่ถูกต้องเขาก็จะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นเด็กๆรุ่นใหม่เป็นรุ่นที่น่าห่วงมากๆนะที่เกิดมาในยุคของโซเชียลมีเดียแล้วเราเห็นว่าเด็กที่อยู่ห่างพ่อแม่ห่างการอบรมนะจะเป็นเด็กที่ก้าวร้าวแล้วก็ไม่รู้มารยาทเลยนะด่าพ่อแม่เหมือนแบบเป็นสัตว์นะคะแล้วก็ไม่มีความเคารพครูบาอาจารย์เลยแล้วก็ไม่ยอมทำอะไรเลยนอกจากติดโทรศัพท์ติดเกมเวลาไม่ได้อย่างใจก็กรี๊ดนะคะนี่คือเราเห็นอิทธิพลที่มันเกิดขึ้นในยุคนี้นะคะเด็กๆรุ่นกลางขึ้นมาที่เข้ามหาลัยก็จะถูกโน้มน้าวด้วยสื่อการสอนต่างๆนะคะมีการต่อต้านเกิดขึ้นอะไรที่ต่างๆเกิดขึ้นนะคะเป็นเหยื่อของมารซาตานแล้วก็ระบบของปฏิบัติพระคริสต์อย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าพูด เพื่อเป็นตัวอย่างให้พี่น้องมองเห็นนะคะสิ่งเหล่านี้พระเจ้าได้บอกเราไว้แล้วนะในพระคัมภีร์ในพระวจนะของพระเจ้าว่าคนในยุคสุดท้ายนี้จะเป็นแบบไหนแล้วมันเป็นมากขึ้นและมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยให้เรา นะ โฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องโฟกัสในชีวิตจริงๆก็คือการที่เราจะต้องโฟกัสในถ้อยคำของพระเจ้า มันฟังแล้วมันดูเหมือนสวนทางกับเทคโนโลยีซึ่งกำลังเจริญเติบโตขึ้น พี่น้อง ทางของพระเจ้าเป็นทางแห่งความจริงและเป็นทางแห่งชีวิตจริงๆแต่ทางของเทคโนโลยี ทางของโลกนำเราไปสู่ความพินาศ ความพินาศฝ่ายวิญญาณนะชีวิตของฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแล อย่าคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวเราตามเทคโนโลยีไม่ทันนะพี่น้องให้เรามองลึกไปกว่านั้นว่าจิตวิญญาณของเรานั้นคือชีวิตแท้ชีวิตในโลกนี้ของเราเป็นแค่เปลือกนะคะที่เราอยู่ที่นี่ชั่วคราวเพื่อรอเวลาของพระเยซู และเพื่อเป็นโอกาสที่เราจะได้กลับคืนดีกับพระเจ้า นะเพราะนั้นเราจะต้องยึดถ้อยคำของพระเจ้าไว้ถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้เรามองเห็น สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีแล้วก็การงานของปฏิปักษ์พระคริสต์นะ สิ่งที่ออกมาจากปากของพระเจ้าพระองค์บอกเราล่วงหน้าสิ่งที่ออกมาจากปากของพระองค์เกิดผลสำเร็จตามนั้นแล้วถ้อยคำการเผยพระวจนะนะไม่ว่าจะเป็นในพระธรรมดาเนียลอิสยาห์หรือวิวรณ์ที่พูดถึงยุคสุดท้ายมันกำลังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกจากปากของพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ได้เล่าให้เราฟังสิ่งที่พระองค์ได้บันทึกไว้ให้เราได้เตรียมตัวได้รับรู้นั้นมันกำลังเกิดขึ้น บางคนอาจจะบอกว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นสักทีแรปเจอร์เมื่อไหร่จะเกิดขึ้นสักทีล่ะการมารับเนี่ยรอมาหลายสิบปีแล้วนะคะพี่น้องมันใกล้เข้ามานะ พระเยซูบอกว่าพระองค์จะมาอย่างขโมย เพราะว่าเมื่อพระองค์ทรงมาเราจะไม่ทันตั้งตัวเลย แต่สิ่งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นสำหรับผู้เชื่อสำหรับผู้เชื่อที่เตรียมตัวเสมอนะ การเตรียมตัวของเราไม่ได้สูญเปล่าแต่ชีวิตของเรากำลังถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ แล้วเวลาที่พระองค์มาเราจะไม่รู้สึกเลยว่า โอ้เสียโอกาสที่เราไม่ได้เตรียมตัวเลยนะเพราะว่าเมื่อพระองค์ทรงมาพระองค์จะทรงทำสิ่งนั้นทันใดนะพระองค์จะทำสิ่งนั้นอย่างรวดเร็วนะคะพระองค์บอกว่าแล้วทันใดนั้นเราก็จะทำ แล้วมันก็จะเป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องยึดถ้อยคำของพระเจ้ายึดความจริงของพระองค์สิ่งใดที่เราพูดสอดคล้องกับสิ่งที่พระองค์บันทึกไว้พระองค์จะทรงทำสิ่งนั้นเพราะนั่นคือสิ่งที่พระองค์บอกเราพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าแห่งการมุสาหรือโกหกนะเพราะฉะนั้นพระองค์จะทำและพระองค์จะทำตามนั้นพี่น้องในยุคสุดท้ายนี้นะพระเจ้าได้สำแดงสิ่งหนึ่งให้ข้าพเจ้าเห็นเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ตอนนี้นะในถ้อยคำที่ว่าทันใดนั้นเราจะทำแล้วก็เป็นไปตามนั้นสิ่งที่ลึกกว่านั้นนะข้าพเจ้าถามพระเจ้าว่า พระเจ้านี่คือยุคสุดท้ายของพระองค์เวลาของพระองค์ใกล้เข้ามามากแล้วแต่ยังมีคนมากมายที่เขายังปิดใจเขายังไม่ยอมเปิดใจเพื่อพระเจ้า พระองค์จะให้เราทำยังไงกับคนเหล่านี้ เราก็ทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่การประกาศข่าวประเสริฐนะคะการพูดถึงพระเจ้าการเป็นพยานชีวิตของเราแต่มีคนมากมายที่ถูกผูกมัดปิดตาปิดใจนะได้ถูก คุมขังไว้ด้วยปฏิปักษ์พระคริสต์พวกเขาถูกคุมขังเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะประกาศยังไงเราจะพูดยังไงคนเหล่านี้เขาก็จะไม่เปิดใจพระเจ้าแต่เรารู้ว่าพระองค์ทรงรักคนเหล่านี้พระองค์จะทำยังไงกับคนเหล่านี้พี่น้องสิ่งที่พระเจ้าสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นนะก็คือ สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นเมื่ออิสราเอลนั้นเริ่มต้นสงครามนะคะมีผู้คนที่เดือดร้อนลำบากมากมายแล้วก็มีคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งนะคะมาเป็นคำพยานว่า คืนนั้นเขาทุกคนฝันถึงพระเยซูพระเยซูมาเยี่ยมเยียนเขาในนิมิตในความฝันแล้วมันเกิดขึ้นทันทีในกลุ่มคนเป็นร้อยคนนะมันไม่ได้เกิดขึ้นในคนคนเดียวแต่สิ่งนั้นเกิดพร้อมกันในคืนเดียวนะคะ มันทำให้คนเหล่านั้นน่ะกลับใจแล้วต้อนรับพระเยซูนะพี่น้องข้าพเจ้าเชื่อว่านี่คือสิ่งเดียวกันที่พระเจ้าจะทำในยุคสุดท้าย ก่อนที่พระเยซูจะรับพวกผู้เชื่อที่เตรียมพร้อมเราไปนะยังมีคนอีกมากมายที่ไม่รู้จักพระองค์และข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์จะทำการอัศจรรย์พระเยซูจะเข้าไปเยี่ยมเยือนคนเหล่านี้ด้วยพระองค์เองพระองค์จะทรงประกาศข่าวประเสริฐด้วยพระองค์เองในวินาทีสุดท้ายนะสำหรับคนที่เหลืออยู่พระองค์จะเยี่ยมเยียนเขาในนิมิตความฝันพระองค์จะเยี่ยมเยียนเขาในห้องนอนหรือในห้องรับแขกพระองค์จะทรงประกาศข่าวประเสริฐด้วยพระองค์เองนะคะแล้วนั่นจะเป็นวินาทีการเก็บเกี่ยวสุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นเมื่อเขาต้อนรับพระเยซูเขาก็จะถูกรับไปด้วยเขาก็จะรอดพี่น้องเหมือนโจรที่พระเยซูกำลังจะถูกประหารและมีโจรสองคนข้างๆพระองค์ คนหนึ่งบอกพระองค์ว่า พระเยซูอย่าลืมข้าพระองค์ ขอรับข้าพระองค์ไปด้วย แล้วเมื่อเขาตายในค่ำคืนนั้นนะ โจรคนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะทำความดีหรืออะไรเลยนะแต่พระเยซูรับเขาไปด้วย พระองค์บอกว่าในวันนี้ท่านจะได้นั่งกับเราในเมืองบรมสุขเกษมนะคะความเชื่อเมื่อต้อนรับก็สามารถเกิดขึ้นได้ทันทีนะคะ แต่ในขณะที่เราเป็นผู้เชื่อนานแล้ว เราต้องรักษาชีวิตที่เตรียมพร้อมแต่จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พระเยซูจะประกาศด้วยพระองค์เองนะพระองค์จะทรงทำสิ่งนั้นและมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะคนผู้เชื่ออีกกลุ่มใหญ่ที่จะรอดก่อนที่พระเยซูจะรับเราไปนะ แล้วพระองค์จะทรงเป็นผู้กระทำงานของพระองค์เองให้เราอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ด้วยกันนะในวินาทีสุดท้าย ฮาเลลูยาพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและพระคุณ พระบิดาเจ้าข้าเรารู้ว่าพระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยเราทุกคนครอบครัวเราเพื่อนของเราที่เขายังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเลยพระองค์เจ้าข้าช่วยเราทำหน้าที่ของเราในช่วงสุดท้ายนี้อย่างดีพระองค์เจ้าข้าเราประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์เราเป็นพยานชีวิตเราหนุนใจผู้อื่นพระองค์เจ้าข้าเราสำแดงความรักของพระองค์ต่อคนเหล่านั้นในส่วนที่เราทำได้พระองค์เจ้าข้าแต่ส่วนที่เกินกำลังของเราเรารู้ว่ายังมีผู้คนอีกมากมายที่พวกเขายังไม่ได้เชื่อเพราะคนเหล่านี้ถูกปิดตาปิดใจด้วยการงานของมารซาตานพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามพระเจ้าเวลานี้เราร่วมใจอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูเราอธิษฐานขอพระองค์ทรงหักโซ่ตรวนและทำลายสิ่งที่ผูกมัดและพันธนาการในชีวิตของคนเหล่านี้ที่ทำให้พวกเขานั้นไม่เปิดใจต่อพระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานที่พระองค์จะทรงเปิดตาเปิดใจฝ่ายวิญญาณของคนเหล่านี้พวกเขาจะได้ยินเสียงของพระองค์ผ่านปากผู้รับใช้ของพระองค์พวกเขาจะมองเห็นพระเจ้าผ่านโซเชียลมีเดียผ่านสื่อต่างๆซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์ได้ถ่ายทอดความรักและความดีและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าลงไปพระเจ้าเปิดตาของพวกเขาที่พวกเขาจะเห็น การอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำเปิดตาที่พวกเขาจะเห็นหายนะที่มันกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นพระองค์เจ้าค่ะความกลัวในสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแย่แต่ความกลัวนี้จะทำให้ผู้คนกลับใจแล้วหันมาหาที่พึ่งพิงคือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ แล้วพระเจ้าทรงกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเจ้าเลือกที่ฐานพระเจ้าสำหรับคนที่เหลืออยู่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วแต่ผู้รับใช้ของพระองค์ประกาศไม่ทันนั้นพระเจ้าเราอธิษฐานว่าพระองค์จะทรงเยี่ยมเยือนพวกเขาอย่างเป็นส่วนตัวมันจะเป็นช่วงเวลาที่พระองค์จะทำการอัศจรรย์พระองค์จะทรงเยี่ยมเยือนเขาในที่ที่พวกเขานอนอยู่พระองค์จะทรงเยี่ยมเยียนพวกเขาในที่ทำงานพระองค์จะทรงเยี่ยมเยียนพวกเขาในที่ห้องนอนที่เวลาที่พวกเขาพักผ่อนหรือทำอะไรอยู่ก็ตามในวินาทีสุดท้ายเราขอพระองค์จะทรงประกาศข่าวประเสริฐด้วยพระองค์เองพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าฤทธานุภาพและความรักของพระองค์พระเจ้าจะผลักดันทำให้คนเหล่านี้พระเจ้า ได้กลับใจในวินาทีสุดท้าย พระองค์เจ้าค่ะเหมือนที่โจรที่ถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ที่ไม้กางเขนนั้นพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยโจรคนนี้ในวินาทีสุดท้าย เพราะเขากลับใจและเห็นพระองค์ พระเจ้าเราอธิษฐานในพระนามของพระเยซู พระองค์เจ้าค่ะส่งกองทัพเหล่าบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์เข้าไป แล้วทำสงครามในย่านฟ้าอากาศทำสงครามกับปฏิปักษ์พระคริสต์และลูกสมุนของพวกมันพระเจ้าในวินาทีสุดท้ายนี้พระเจ้า แล้วยึดครองคนที่เป็นของพระเจ้า และพระองค์เจ้าค่ะยึดกุมอำนาจ แล้วยึดคนที่จะเป็นของพระองค์นั้นพระเจ้า ยึดพวกเขาไว้พระเจ้า และหันใจของพวกเขากลับจากสิ่งที่ล่อลวงและผูกมัดพวกเขาพระเจ้า ในพระนามของพระเยซูเราอธิษฐาน แล้วเราทำลายอำนาจของความมืด กิจการของมารซาตานและการยึดเหนี่ยวของพวกมัน พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐาน ในพระนามของพระเยซูเราประกาศการปลดปล่อยเสรีภาพกับคนที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้พระเจ้า เราไม่ได้เลือกพระองค์ แต่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เลือกคนเหล่านี้ไว้พระองค์เจ้าค่ะ และเราอธิษฐานว่าพระองค์จะทรงยึดคนเหล่านี้ไว้จากการเป็นเชลย พระองค์จะทรงนำเชลยกลุ่มใหญ่นั้นกลับมาพระองค์เจ้าค่ะ โอ้พระองค์เจ้าค่ะขอปลดปล่อยคนเหล่านั้นจากการเป็นเชลยพระเจ้า และจากการเป็นทาสมาสู่ความเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์จะทรงปลดปล่อยเชลยเหล่านั้นพระเจ้า ตามพระวจนะของพระองค์ พระเจ้าค่ะเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนงานในชีวิตของเรา และในยุคสุดท้ายนี้พระเจ้าให้เรานั้นจดจ่อสายตาอยู่ที่พระองค์ ไม่ใช่สิ่งแวดล้อม ไม่ใช่เนื้อหนัง ไม่ใช่ความอยากมั่งมี หรือความอยากที่จะติดตามเทคโนโลยี พระองค์เจ้าค่ะ ให้เรารู้ว่าเราต้องเดินในทางแคบ เพราะว่าทางนั้นเป็นทางแห่งชีวิต พระองค์เจ้าค่ะหันทางของเราออกจากหนทางสู่ความพินาศ แต่นำเราเดินสู่ในทางแห่งชีวิตพระเจ้า เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ ขอการจัดเตรียม อวยพรทุกคนที่ยังไม่เชื่อ พระเจ้าในครอบครัวเรา เพื่อนของเราที่ทำงานของเรา เรานึกถึงคนเหล่านั้นพระเจ้า แล้วเราเป็นห่วงพวกเขา พระเจ้าแล้วเรารู้ว่าพระองค์ทรงห่วงพวกเขามากยิ่งกว่าเรา พระเจ้าขอความรอด และข่าวประเสริฐของพระองค์ไปถึงคนเหล่านั้น ขอพระองค์ทรงใช้เรา และขอพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ของพระองค์ ที่พระองค์จะทรงเลือกพวกเขาพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ